สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้ก็เปิดคลิปต่างไปจากเดิมนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยก็จะเริ่มต้นด้วยการทำอาหารเช้าให้กับลูกๆเนาะ หรือไม่ก็ไปส่งลูกๆที่ รถบัส แต่วันนี้นะคะ KhunTao ก็ไม่ได้ลงไปส่งลูก เนื่องจากว่าตื่นสายแล้วก็เร่งรีบทำทุกอย่างมากนะคะ ไอ้สายที่ว่าก็คือตื่นตี 50 นาทีค่ะ มันก็ยังสายอยู่นะ แล้วพอดีว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของการไปโรงเรียนของเด็กๆในเทอมนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยที่โรงเรียนเขาก็จะมีการจัดปาร์ตี้ เราก็ต้องเตรียมขนมเตรียมอาหารอะไรเงี้ย มันก็เลยวุ่นวายเล็กน้อยนะคะ ตอนเช้าก็เลยรีบๆ แล้วก็ให้ลูกๆไปกันเองนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ สาเหตุหลักจริงๆ ที่เริ่มต้นคลิปด้วยหน้าของเรานะคะ เป็นเพราะว่าKhunTaoจะทำอะไรบางอย่างที่ต้องบอกว่าอาจจะทำร้ายจิตใจเพื่อนๆหลายๆท่านนะคะ ก็เป็นคำเตือนล่วงหน้าเลยว่า ถ้าคนที่ใจไม่แข็งพอ <laughs> ใจไม่แข็งพอให้ข้ามตอนนี้ไปอะไรจะไม่สร้างความหวาดกลัว สิ่งที่จะทำก็คือจะกินทุเรียนให้ดูจ้ะ นี่ เป็นทุเรียนที่คุณปุ๊กให้มาเมื่อวานเนาะ ที่สั่งซื้อจากร้านไทยมาร์เก็ตอัจมาน แล้วเราก็เลยจะมากินให้ดู อย่างที่บอกไปเนาะ ทุเรียนน่ะก็ไม่ใช่ของโปรด แต่ก็ไม่ใช่ของที่เราเกลียดอะไรอย่างเงี้ย คือเรากินได้ว่างั้นเถอะ แต่ ยังไงอะ พอมาอยู่ที่นี่อะ พอไม่ได้กินนานๆเนาะ แล้วก็เห็นคนอื่นเขากินอะ เราก็มีความอยากกิน ตอนนี้พอคุณปุ๊กซื้อมาให้ใช่ป่ะคะ เนี่ยพอได้กินทุเรียนนะ แล้วมันก็แบบรู้สึกหอมชื่นใจมาก ก็แปลกดีเหมือนกันนะ คือบางอย่างอะ พอมาใช้ชีวิตอยู่ต่างแดน อาหารบางอย่างที่เราไม่ชอบ หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่ชอบ แต่พอมาอยู่ที่นี่ แล้วก็ไม่ได้เห็น ไม่ได้กินนานๆ กลายเป็นว่ามันก็กลายเป็นของชอบของเรา ไม่ว่าจะเป็นพวกแกงกะทิต่างๆ ที่โดยปกติแล้วKhunTaoก็ไม่ชอบนะ อย่างเช่นแกงเขียวหวาน แกงเหลือง แกงเผ็ด ก็คือไม่ใช่ของโปรดอะไรขนาดนั้น แต่พอเรามาอยู่ที่นี่ กลับกลายเป็นว่า มันก็เป็นอาหารที่เราชอบอะเนาะ แบบนั้น เอาล่ะ เดี๋ยวโชว์ให้ดู นี่นะคะ ดู มีชิ้นเล็ก KhunTaoขอเรียกชิ้นนะ KhunTaoไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไร เม็ดหรือเปล่า เม็ดใหญ่ อันนี้เม็ดเล็กมาหน่อย ก็คือKhunTaoจะให้พ่อละมุดกินด้วยนะ แต่ว่าKhunTaoจะเสียสละ ด้วยความที่ไม่อยากให้พ่อละมุดนะคะ น้ำหนักขึ้นมากกว่านี้ KhunTaoก็เลยจะเสียสละด้วยการกินชิ้นใหญ่ <laughs> เพียงลำพังนะคะ ลูกๆเนี่ยเขาไม่กินอยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวถ้าเขาอยากจะลองเนี่ย เดี๋ยวรอให้เขาโตเนี่ย ตอนนี้ให้พ่อแม่กินก่อน ใดๆต้องบอกก่อนว่าเช้านี้KhunTaoยังไม่ได้กินอะไรเลย แล้วก็เตรียมใจมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว จริงๆอยากจะกินตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แต่ว่า กินตอนกลางคืนมันไม่ค่อยโอเคไง เราก็เลยกะว่าโอเคเราจะกินตอนเช้าวันนี้เพื่อที่เราจะได้ใช้พลังงานทั้งวัน <laughs> ในการเผาผลาญมันไปนะคะ ก็นานๆกินทีก็ไม่เป็นไรหรอก คือถึงแม้ว่าKhunTaoจะแบบกำลังออกกำลังกายดูแลสุขภาพอยู่ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าKhunTaoไม่ได้เป็นคนเคร่งครัดขนาดนั้น อยากใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แล้วก็อยากจะทำมันได้แบบเรื่อยๆ ดังนั้นก็จะไม่ค่อยแบบเคร่งครัดอะไรมากนัก บางครั้งถ้าเรารู้สึกว่าเรากินมากไป มื้อถัดไปเราก็กินน้อยลง วันนั้นเราอาจจะแบบว่าออกกำลังกายมากขึ้นอะไรแบบนั้นนะคะ เอาล่ะ เรามาเริ่มกินกันเลยนะคะ อ่ะ บิสมิลลาห์ <laughs> อร่อยมากเลยอะ ไม่รู้จะบรรยายยังไงนะ คือมันดีอะ โดยปกติอะ KhunTao ชอบกินทุเรียนกวน แต่จะไม่กินทุเรียนแบบนี้ แต่วันนี้พอเข้าปากไปอะ ให้ความรู้สึกเหมือนกินทุเรียนกวนเลยอะ ชอบมาก อร่อยมาก อย่างไรก็ตามนะคะ เพื่อนๆผู้รักและสนับสนุนพวกเรา ได้โปรดอย่าส่งอะไรแบบนี้มาให้เราอีกเลย เพราะว่าเราจะห้ามใจไม่ไหว แต่คุณปุ๊กอย่าคิดมากนะ คือเราอะดีใจแหละ เราก็อยากกิน แต่ว่า เรากลัวว่าเราจะยับยั้งตัวเองไม่ได้ว่างั้นเถอะ คือ KhunTao เป็นคนที่แบบ ถ้ามีของอะไรที่แบบเราชอบ เราอยากจะกินอะไรเงี้ย KhunTao จะกินจนกระทั่งเบื่อเลยนะ คือหยุดไม่ได้ดังนั้น สิ่งที่เราจะปกป้องตัวเราเองจากการกินสิ่งเหล่านั้นก็คือเราจะไม่ซื้อมาเลย <laughs> นะคะ แต่ใดๆก็ตามเราก็แฮปปี้มากนะคะ คุณปุ๊กขอบคุณมากๆจริงๆ อร่อยมาก I'm happy กินไปรู้สึกผิดไปนะคะ แต่จริงๆแล้วพอเช้านี้ KhunTao ก็ดูข้อมูลแบบ แคลอรี่จริงๆก็ไม่ได้หนักอะไรมากนะ อยู่ที่180ต่อเม็ด แต่เราไม่รู้ว่าไอ้เม็ดที่เขาว่าเนี่ยมันกี่กรัมขนาดไหนอะไรเงี้ย แต่นั้นก็กินไปเหอะบางครั้งอ่ะ บางมื้ออ่ะ แม้ KhunTao จะออกกำลังกาย บางมื้อ KhunTao ก็กินแบบ 500-600 แคลอรี่ด้วยซ้ำอะไรแบบนั้นนะคะ เราก็ต้องบริหารเอาอะ แต่ปัญหาก็คือมันมีน้ำตาลเยอะไง ถือว่าเป็น ชีทมีล ที่แสนอร่อย ใครเขากินทุเรียนเป็นอาหารเช้าเนาะ KhunTao เนี่ยแหละเนาะ ทำลายจิตใจเพื่อนๆไหมคะ คือต้องบอกจริงๆว่าจากใจรู้สึกผิดกับตัวเอง แต่ไม่รู้สึกผิดกับการที่กินต่อหน้าเพื่อนๆ <laughs> เลวร้ายเนาะ เลวร้าย ก็เพื่อนๆอยู่ไทยอ่ะ คงจะหาซื้อกินง่าย แล้วก็ อาจจะกินบ่อยกว่าเราด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราก็เลยไม่รู้สึกผิดค่ะ แต่ก็เข้าใจว่าสำหรับเพื่อนๆบางคนน่ะ ถ้ามันเป็นของชอบแต่ว่าราคามันสูงก็อาจจะยากนิดนึงในการที่จะแบบซื้อมาทาน อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็ต้องขออภัยจริงๆ เห็นหัวเราะแต่ว่าขออภัยจริงๆ คือเราเข้าใจบางทีอะ ของบางอย่างอะเราอยากจะกินมากเลยแต่ว่าราคามันสูงเกินกว่าที่เราจะแบบ ยังไงอะ พร้อมจะจ่ายออกไปได้ เราก็เลยต้องอดทนนะคะ จริงๆแล้วไอ้ความรู้สึกเนี้ยมันเกิดกับ KhunTao ตลอดแหละ เพราะว่าพอมาอยู่ต่างแดนเนี่ย ของที่เราเคยชอบ ของที่เราเคยซื้อกินแบบง่ายๆ พอมาอยู่ที่นี่ก็คือแบบคุมอะก็ไม่ได้กินอะไรเงี้ย อย่างที่บอกว่าตอนที่มาที่นี่ใช่ปะ โดยปกติจะเป็นคนชอบแบบชาเย็นอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็คือทุกเช้าก็ต้องกินแต่พอมาอยู่ที่นี่ก็คือเราไม่ซื้อแล้วก็กาแฟเย็นเราก็ชงเองอะไรอย่างเงี้ยเราก็ประหยัดแบบนั้นนะคะ เอาละค่ะ KhunTao จะทำร้ายจิตใจเพื่อนๆเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงรอติดตามต่อไปแล้วกันว่ากิจกรรมวันนี้ของ KhunTao จะมีอะไรบ้างแล้ว KhunTao จะทำอาหารอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวขอไปกินแบบแซ่บๆก่อน เดี๋ยวจะถามพ่อละมุดด้วยว่าเธอจะกินอีกชิ้นไหมเดี๋ยวเธอจะอ้วนนะ เดี๋ยวฉันกำจัดให้ดีไหม <laughs> กินไปกินมาเริ่มอร่อยไงแบบอยากจะกินทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เดี๋ยวถามพี่ก่อน วันนี้พ่อละมุดไปทำงานสายนะคะ ด้วยความที่อยู่กับลูกชายเมื่อวานเนาะ ดูแลลูกชาย
ลูกชาย
ดูแลลูกชาย
ดูแล
ตอนนี้นะคะ KhunTao ก็นั่งพับผ้าอยู่ค่ะ พับได้ประมาณชั่วโมงแล้วตั้งแต่พ่อละมุดไปทำงาน แต่วันนี้ไปทำงานสายเนาะเราก็เลยเอาผ้าที่อยู่ในตะกร้าเนี่ยมาพับนะคะทั้งที่จริงๆไม่กี่วันก่อน KhunTao เพิ่งบอกไปเองเนาะว่าเราเพิ่งพับผ้าไป แต่ว่าผ้าที่ต้องพับมันก็จะมีมาอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็อย่างที่บอกไปเนาะว่าปัจจุบันนี้ก็คือซักแบบวันละ2รอบ2รอบนี่คือขั้นต่ำนะคะ ดังนั้นผ้ามันจะมีเยอะมาก ด้วยความที่ อะไรอะเราก็ออกกำลังกาย ดังนั้นการเปลี่ยนชุดของเราก็บ่อยขึ้น แล้วก็ ลูกไปโรงเรียนอีกอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีทั้งชุดนักเรียน แล้วก็เขากลับมาก็อาบน้ำเปลี่ยนชุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ ซักอะไรนะ ผ้าห่มอะไรอย่างงี้อีกนะคะ มันก็เลยแบบเยอะ มีมาเรื่อยๆ ไม่เสร็จสิ้นสักทีนะคะ นี่ก็เพิ่งได้ยินเสียงปิ๊บปิ๊บไหมคะ นี่ก็เพิ่งซักผ้าเสร็จเดี๋ยวสักพักก็ต้องไปตากอีก คือมันเป็นงานที่ทำประจำทุกวันนะ เราไม่ได้ถ่ายให้ดูไม่ใช่ว่าเราไม่ทำคือมันเยอะจนเราแบบ ไม่ต้องถ่ายก็ได้เนาะเพราะว่าน่าจะเป็นที่รู้กันอยู่แล้ว งานที่ทำประจำเนี่ยล้างจาน อะไรนะ ตากผ้าซักผ้าซักผ้าก็ดีหน่อยมีเครื่องอะไรเงี้ยตากผ้าล้างจาน ก็จะมีเนี่ยเป็นงานประจำแน่นอน ถึงแม้ไม่ได้ถ่ายขอให้รู้ไว้ว่าเรามีแน่นอน <laughs> ไม่รวมกับงานอื่นๆงานแม่บ้านอื่นๆก็อย่างที่เห็นกันแหละค่ะก็ทำอาหารนู่นนี่นั่นเนาะ แล้วก็บางทีก็เก็บจานบ้างเก็บจานเข้าตู้อะไรเงี้ยนานๆทีก็เก็บ <laughs> เพราะบางทีมันแบบมันก็ขี้เกียจอะล้างเสร็จแล้วก็เราก็เอาวางไว้ในชั้นใช่ไหมคะ แล้วพอมันเต็มเราค่อยเอาไปเก็บแบบนั้นมากกว่า นั่นแหละ แล้วก็อะไรต่อดี แต่ก็คิดว่าเดี๋ยวก็สักพักก็จะเสร็จแล้วค่ะเหลือเท่านี้ผ้าที่ต้องพับเหลือเท่านี้ ยังไม่นับรวมกับไอ้ที่ตากไว้ข้างนอกอีกไม้แขวนหนึ่งหมายถึงว่าอีกเขาเรียกว่าอะไรราวตากผ้าหนึ่งนะคะอันนั้นเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเพราะว่ารู้สึกเหนื่อยแล้วอยากจะไป พักนิดนึง และอย่างคือจะต้องตัดต่อคลิปด้วยจ้ะ คือยังไม่ได้ตัดต่อคลิปเลยสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวพับผ้าอันนี้เสร็จตากผ้าแล้วเดี๋ยวจะไป อะไรตัดต่อคลิป ซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเผลอหลับหรือเปล่า เพราะว่าคืนนี้ก็นอนน้อย คืนที่ผ่านมานอนน้อย <laughs> พูดผิด ด้วยความที่อย่างที่บอกว่าลูกชายเนี่ยเขามีอาการไอ ก็อยู่กันจนถึงตีหนึ่งเลยค่ะ ทั้งพ่อละมุดแล้วก็ KhunTao เนาะ เอาล่ะเดี๋ยว KhunTao จะพับผ้าเสร็จแล้วก็จะไปตากผ้า ก็คงไม่ได้ถ่ายให้ดูในช่วงเวลาที่ตากผ้านะคะ เอาเป็นว่ารู้กันนะว่า KhunTao เนี่ยทุกวันนี้ตากวันละ2รอบจ้า และนี่ก็คือสภาพของเด็กๆนะคะ ก็กลับมาจากที่โรงเรียนตั้งแต่ 3 ชั่วโมงก่อนแล้วค่ะ ก็มินนาก็กลับมาทำการบ้านเลย ถึงแม้ว่าจะเป็นวันสุดท้ายเนาะ แต่นางก็อยากจะทำตอนนี้เลย เนื่องจากว่าไม่อยากจะมาเสียเวลาทำภายหลัง อ่ะ ให้ดูผลงาน นี่คือผลงานเด็กหญิงมินนานะคะ วิชาอาหรับเนี่ยแหละ ภาษาอาหรับ ส่วนที่เห็นตรงโต๊ะนะคะ เป็นอาหารเหลือของมารยาม คือนางไม่ได้กินที่โรงเรียนเลย สงสัยแบบวันนี้มีแต่ขนมนางก็เลยกินแต่ขนมในห้องแล้วก็ไม่กินข้าวมากินที่บ้านนะคะ ส่วนตาต้านะก็คงยังมีอาการป่วยอยู่นะ ก็คือเหนื่อยเพลีย ฮีก็นอนดึกด้วยแหละเมื่อวานเนาะ จริงๆวันนี้ไม่อยากให้ไปโรงเรียนเลย แต่ว่าเห็นว่ามันเป็นวันสุดท้ายแล้วมันมีปาร์ตี้ไงก็ให้เขาไปล่ำลาเพื่อนก่อนเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวมันจะปิดเทอมใหญ่นะคะ ก็เนี่ยแหละกลับมาเลยสภาพแบบนี้เลยนะคะ ส่วน KhunTao นั้นขอสารภาพตามตรงเลยนะคะ ที่บอกว่าเดี๋ยวตากผ้าเสร็จจะไปอะไรนะ ตัดต่อคลิปใช่ป่ะ ตัดต่อได้ไม่เท่าไหร่นะคะ <laughs> ไม่กี่นาทีนะคะ จากนั้นก็สลบสลายไปค่ะนอนเลยนะคะ ก็คือง่วงมาก แล้วก็ตื่นมาอีกทีตอนที่ลูกมาถึงแล้วช่วงประมาณ 11:50 เนาะ 11:40 50 นั่นแหละ แล้ว KhunTao ก็บอกลูกว่าแม่ขอนอนต่อก่อนไม่ไหวแล้ว คือเหนื่อยมาก มันเหนื่อย มันเพลียมากจริงๆ ก็เลยกะว่าจะนอนให้เต็มที่ไปเลยนะคะ อันนี้ก็ต้องขออภัยสรุปก็ยังไม่ได้ตัดต่อคลิปเลยค่ะ ตื่นมาเราก็แบบเล่นกับลูกไง เล่นกับลูกเสร็จแล้วก็คิดอยู่ว่าต้องทำอาหารให้ลูกเนาะ แต่ก็ขี้เกียจ <laughs> เราก็เลยสั่งอาหารทั้งที่จริงๆอ่ะไม่อยากจะสั่งหรอก คือมันก็เปลืองอ่ะเนาะ แต่ว่าเราก็ขี้เกียจไง เราก็เลยเลือกร้านที่แบบมีส่วนลดอะไรเงี้ย แล้วก็สั่งอาหารมาแล้ว ก็เดี๋ยวก็จะกินกับลูกๆอะนะคะ เป็นอาหารอาหรับ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตา ก็จะเป็นครั้งแรกที่จะได้ลองเหมือนกัน เพราะโดยปกติเวลาเราสั่งอาหารเนี่ย เราจะสิ้นคิดกันมาก เราจะสั่งแบบแมนดี้ ข้าวหมกเบียนี่ อะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็อาหารอียิปต์ ซึ่งพ่อละมุดเขาก็จะสั่งเป็นอยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เราจะลองของใหม่นะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูนะจ๊ะ ก็มีเท่านี้แหละ ก็รู้สึกผิดเหมือนกันที่ไม่ได้ตัดต่อคลิป เพราะจริงๆตั้งใจว่าจะโพสต์คลิปทุกวันเลย แต่มันเหนื่อยจริงๆ แล้วตอนนี้ก็บ่าย 3แล้วด้วยอะค่ะ มันก็จะช้าเกินไป แล้วระยะเวลาในการตัดต่อคลิปเนี่ย มันก็จะประมาณแบบ 3 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ไม่น่าจะทันนะคะ ก็ เลยจะลงคลิปเป็นวันถัดไป นะแต่ก็จะพยายามค่ะจะพยายามให้มากขึ้นที่จะทำทุกวัน แต่ก็ยอมรับว่าวันนี้มันเหนื่อยมันเพลียจริงๆแล้วอย่างเราก็ออกกำลังกายมาทั้งสัปดาห์ด้วย แล้วเมื่อวานเนี้ยคือมันเป็นการออกกำลังกายขากล้ามเนื้อขาไงอะไรที่มันเกี่ยวกับกล้ามเนื้อค่ะมันค่อนข้างจะเหนื่อยเพลียกล้ามเนื้อมัดใหญ่แล้วถ้าเราออกหนักด้วย แล้วจริง ๆ เวลาออกกำลังกายอ่ะควรจะต้องพักผ่อนด้วยเพื่อฟื้นฟู เออเขาใช้คำว่านั่นแหละ recovery อะนะ และนี่ก็คือหน้าตาอาหารของเรานี่เรียกว่าซาลูน่า ถ้าอ่านออกเสียงผิดขออภัย ถ้าจำไม่ผิดนะคะ มันคืออาหารของคนเอมิเรตค่ะ มันก็จะคล้ายๆ แกงผักรวมของอียิปต์เนี่ยแหละ แต่ว่าของเขาดูเข้มข้นกว่าเนาะ แต่อันนี้ KhunTao ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า แล้วแต่สูตรของคนหรือเปล่า แล้วแต่สูตรของร้านหรือเปล่า เพราะเคยเห็นแบบ ซาลูน่าของใครสักคนเนี่ยแหละ น้ำมันจะไม่ได้ข้นขนาดเนี้ยใดๆ KhunTao ลองชิมแล้วคืออร่อยมากชอบ คือมันก็จะ คล้ายๆรสชาติคล้ายๆเนื้ออบมันฝรั่งค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นแบบออกเป็นแบบอะไรนะ เคอรี่เคอรี่นิดนึงเนาะเป็นแกงเอ้ยเป็นสตูเออเป็นสตูข้นๆหน่อย ส่วนนี้ก็จะเป็น อะไรสักอย่าง แต่ว่ามันคือตับเนื้อมันน่ากินมาก KhunTao ว่าอร่อยแน่นอนอันนี้ยังไม่ได้ลองนะคะ ก็วันนี้ก็จะเป็นเมนูอาหารของแม่และลูกค่ะ และนอกเหนือจากนั้นเขาก็ให้ขนมปังมาด้วยนะคะ นี่ก็น่าจะกินกับไอตัวนี้แหละ แต่ใดๆก็ตามเราจะกินกับข้าวค่ะ เราชอบกินกับข้าวค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกินกันแล้วนะคะสำหรับมื้อนี้ KhunTao ก็ไม่ทำอาหารจ้า และพอกินไปกินมานะคะ ก็เริ่มรู้สึกว่ารสชาติมันไม่เหมือนมันฝรั่งอบเนื้อของอียิปต์แล้ว มันเหมือน แกงกะหรี่ของปากีสถาน แต่เป็นแบบเวอร์ชั่นไม่เผ็ดนะคะ ซึ่งก็อร่อยดีงามค่ะ
วันนี้ KhunTao ก็เข้าครัวยามดึกเลยนะคะ เมนูที่จะทำก็จะเป็นเมนูแซ่บๆค่ะ จะเรียกว่าอะไรดี เป็นต้มฟักทองใส่ปลาร้านะคะ อันนี้ที่ใส่ลงไปก็เป็นกระเทียมกับพริกสับนะ แล้วก็ตามด้วยอะไรอะ ตะไคร้กับใบมะกรูด จริงๆควรจะมีข่าด้วย แต่ KhunTao ไม่มีไงก็ใส่เท่านี้แหละนะ เอาเท่าที่เรามีนะจ๊ะ น้ำก็เดือดแล้วเนาะ เราก็จะใส่ไก่ลงไปเลย จริงๆอ่ะตั้งใจจะแบบทำเป็นแกงฟักทองใส่ผักชีลาวนะคะ ซื้อมาตั้งแต่เมื่อ2วันก่อนแล้ว แต่พอดีว่าเมื่อวานนี้เนาะคุณปุ๊กเขา ซื้อโหระพามาให้ KhunTao ก็เลยวันนี้จะใส่โหระพาแทนผักชีลาวค่ะ ก็เมนูง่ายๆนะคะ จากนั้นก็ใส่ฟักทองลงไปโลด แต่ฟักทองเนี้ยมันเป็นฟักทองอินเดีย มันจะไม่มันเหมือนกับฟักทองไทยบ้านเรานะคะ ดังนั้นความแซ่บก็จะไม่เหมือนกัน แต่ว่าก็ทดแทนได้แหละ เราไม่ซีเรียส เมนูนี้นี่ทำง่ายแล้วก็ออกมาอร่อยด้วย ขอเพียงคุณมีน้ำปลาร้าแซ่บๆนะคะ แต่ KhunTao ก็ไม่แน่ใจว่า KhunTao น่าจะใส่น้ำเยอะเกินนะเนี่ย เราควรเน้นปลาร้ามากกว่า ถ้ามีปลาร้าแบบปลาร้าที่ไม่ได้ผ่านการปรุงปลาร้าขวดยี่ห้อนี้นั้นอะไรเงี้ย ปลาร้าจากไหอ่ะ มันน่าจะออกมาแซ่บกว่า แต่ว่า KhunTao ไม่มีไง ก็จะใช้ปลาร้าพี่ไม้เนี่ยแหละค่ะ เอาละค่ะ จากนั้นนะคะ KhunTao ก็จะใส่ <coughs> น้ำปลาร้าลงไป ก็จะใส่เยอะเลยนะ มันควรจะต้องเจ้มจนอ่ะ หมดเนี่ยแหละ ที่คุณปุ๊กซื้อให้เมื่อครั้งก่อนน่ะ ยังเหลืออยู่เลย น่าจะเหลืออยู่ 2 ขวด ไม่ก็ 3 ขวดเนี่ยแหละ เพราะก่อนหน้านั้นเรามีอยู่ในสต็อกอยู่ไง อยู่ 1 ขวด แล้วคุณปุ๊กซื้อให้อีกก็เลยมีเยอะ วันนี้ก็ใช้แบบไม่งกกันเลยนะคะ ออกจะเค็มไปนิดนึง แต่ต้องเติมน้ำนะคะ แต่อร่อยแล้วอะ คือความลาวความอีสานออกมาก แซ่บแซ่บแซ่บ เดี๋ยวเพิ่มฟักทองดีกว่านะคะ เรายังเหลืออีกซีกหนึ่ง นี่ ตะกี้คิดว่าใส่เยอะเกิน แต่ว่านี่รู้สึกว่าพอใส่น้ำเข้าไปมันก็ ดูฟักทองลดลงนะคะ
ดูน้อยลง
ใส่เพิ่มลงไป เราก็จะ กินเป็นแบบน้ำซุปแซ่บๆ ซุปอีสานนะคะ สุขภาพนะจะบอกให้ แต่มันก็เค็มหน่อยอะยังไงก็ ปรับความเค็ม ตามชอบแล้วกันนะคะ เดี๋ยวชิมน้ำอีกรอบ แซ่บแล้ว เดี๋ยวรอใส่ไอ้โหระพาตอนที่ ฟักทองสุกแล้วนะคะ เมนูนี้มันเป็นเมนูที่ดีงามมากจริงๆค่ะ นี่ KhunTao ก็ซดน้ำไปหลายรอบแล้วนะเนี่ย ขณะที่ฟักทองยังไม่สุกนะคะ ก็แนะนำเพื่อนๆเลยเนี่ยทำง่ายๆเห็นไหมแป๊บเดียวใส่ทุกอย่างไปก็ ทานได้ละ เหลือแต่ใส่โหระพาเนี่ยแหละ จริงๆถ้ามีเห็ดด้วยนี่ยิ่งดีเลยนะคะ KhunTao ก็กะว่าจะซื้อแต่สักหน่อยก็แบบไม่ต้องใส่ดีกว่า ก็เลยไม่ได้ซื้อมานะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบเห็ดก็ใส่เห็ดลงไปด้วยได้นะ ง่ายๆเลย พร้อมจะกินแล้วเนี่ย เอาละค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงเวลา <coughs> ใส่โหระพาลงไปนะคะ แกงฟักทองน้ำปลาร้าของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นตาแซ่บปะ นี่ ถึงแม้ว่าตะไคร้ของ KhunTao ค่อนข้างจะเก่ามากแล้วนะคะ แช่ในตู้แข็งเนาะ แต่ว่ารสชาติมันก็ยังออกมาค่ะ อร่อยดีงามมากเลยอ่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ โอ้ยพอใส่โหระพาเข้าไปเนี่ย หอมอร่อยกว่าเดิมมากเลยนะ เอาล่ะ อันนี้เราทำกินเองเราก็ใช้ช้อนเดิมตักไปชิมไปนะคะ สดชื่น สดชื่นมากเลย นี่ สวยงาม และนี่ก็คืออาหารค่ำแซ่บๆแบบอีสานสไตล์ KhunTao ค่ะ อาจจะไม่ใช่อาหารคลีนและไม่ใช่อาหารเพื่อสุขภาพซะทีเดียวเพราะว่ามันค่อนข้างจะเค็มนะคะ แต่ว่าก็เป็นอาหารที่ใช้ในการลดน้ำหนักได้ค่ะ ยังไงลองไปทำดูนะ มีอะไรก็ใส่ลงไปค่ะ ออกมาอร่อยแน่นอน confirm by KhunTao ค่ะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ